ทะแดนสวัสดี
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อาจารย์ปอมาแล้วมาไวมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะวัน
สวัสดีนะครับ อืม
ค่ะ
นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของตัวเลขประเภทไหนกัน
ใช่ค่ะ เอ่อ เราจะพูดถึงตัวเลขประเภทที่เป็นเลขดีอยู่ในกลุ่มเลขดี
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มเลขที่หยิบมาใช้แล้วปลอดภัยแต่คราวนี้มันก็มีทริคการใช้นิดนึง
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าปลอดภัยจริงนะ ยังปลอดภัยอยู่ แต่ว่าถ้าเราวางผิดที่ผิดตำแหน่งเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
โอ
นะคะ
อ๋อก็คือเป็นเลขที่เอามาใช้ได้เลยแหละ
้
เป็นเลขดีแหละ
ใช่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูตำแหน่งของมันให้ดี
ใช่ใช่
เลขก็ต้องมีตำแหน่งที่วางด้วย
เพราะมันมันเอ่อตัวเลขทุกตัวเลขอะพลังทุกพลังอะมันต้องมีจุดอ่อนของมันละ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าวางผิดตำแหน่งเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องที่แย่ลงนิดนึงแทนที่จะประสบผลสำเร็จมากๆก็อาจจะได้อะไรรับกลับมาน้อย
อืม
วางผิด
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยน
อืม
อ
ถูก
เอาล่ะ
า
ต้อง
ไม่มีเลขอะไรบ้างคะอาจารย์
อ่ะค่ะที่เด่นๆเลยนะคะก็คือสองสอง
สองสอง
อย่างที่อาจารย์เคยอธิบายอ่าวันนี้เราจะพูดถึงสองสองและหกเก้าเก้าหก
ค่ะ
ครับ
นะคะสองสองเนี่ยที่เคยอธิบายแล้วสองเป็นตัวแทนของดวงจันทร์
ค่ะ
อืม
ในเมื่อดวงจันทร์สองดวงอยู่คู่กันเนี่ยตามปกติวางส่วนอื่นของเบอร์โทรศัพท์จะไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
อา
จะเป็นเรื่องของความอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อน
อ๋อเนาะ
อ่อนน่ารักน่าเอ็นดูใช่ไหมคะใครก็อยากที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ถ้าสองสองเนี่ยไปวางท้ายเบอร์
อา
เกิดอะไรขึ้นเนื่องจากว่าเป็นความอ่อนไหว
อืม
ค่ะ
ที่มีมากหน่อยเป็นอารมณ์ศิลปะเป็นอารมณ์ของการเข้าถึง
ครับ
ค่ะ
นะคะพออยู่ท้ายเบอร์เมื่อไหร่คู่สุดท้ายคำว่าท้ายเบอร์คือคู่สุดท้ายนะคะ
อืม
การตัดสินใจของเขาจะไม่เด็ดขาดเหมือน
อ๋อ
เหมือนควรจะเป็นละ
ครับ
อ้อ
แล้วก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวเกินไป
ก็คือเป็นคนอ่อนไหวง่ายตัดสิน
อ๋อ
ค่ะ
ใจไม่เด็ดขาดคือโลเล
โลเลถ้าไปอยู่ท้ายเบอร์คู่สุดท้ายนะคะหมายความว่าอย่างนั้น
ค่ะ
สรุปกันเลยก็คือ สองสอง อยู่ตรงไหนก็ได้ยกเว้น
ใช่
คู่ท้าย
ท้ายสุด
ท้ายใช่ค่ะเพราะอันนี้เคยมีเคสกรณีศึกษามาแล้ว
อ๋อ
เป็น
ค่ะ
คือเขาก็แปลกใจว่าเบอร์เขาก็ดีทั้งเบอร์เลขก็ดีทั้งกลุ่ม
ไงคะ?
ใช่
แต่ทำไมเขาดูสับสนและดูการตัดสินใจเขาไม่ดีเลย
อ
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
ืม
เป็นคนโลเล
อ่ะ อืมเรามาดูอีกอีกคู่เลขที่บอกว่า
เพราะฉะนั้น เลือกใช้ให้ถูก
ค่ะ
เป็นเลขดีเลขอยู่ในกลุ่มปลอดภัยใช้งานได้เลยนั่นคือหกเก้าเก้าหก
ครับ
ค่ะ
ใครๆก็รู้หรือว่าเป็นเลขของเงินทองเพราะหกเนี่ย
ศิลปะด้วย
เต็มไปด้วยเรื่องของเงินทองเรื่องของ
อืม
อืม
ศิลปะการบันเทิงการเข้าถึง
ค่ะ
ครับ
นะคะเก้าก็ยังเป็นเรื่องของความกว้างในการเข้าถึงเรื่อง ไอ ที ภาษาแล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
เป็นเลขดีจริงๆใครก็บอกว่าเป็นเลขดีแล้วเขาเนี่ยก็จะได้คบกับผู้มีฐานะ
ค่ะ
อืม
ขายของราคาแพงล็อตใหญ่ๆก็ขายได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไปอยู่คู่สุดท้ายเมื่อไหร่
ว่า
อ้าว
อ้าว
เงินก็เข้าดีเหลือเกิน
ครับ
คบหากับผู้ใหญ่ขายของแพงก็ได้
ค่ะ
อืม
ใช้ชีวิตใช้ของแบรนด์เนมใช้รถหรูๆแพงๆ
อ้าวมันก็ดีนี่คะอาจารย์
มันก็ดีค่ะแต่พออยู่คู่สุดท้ายปุ๊บเหมือนไม่มีอะไรเป็นปราการกั้น
อ๋อ
เงินเข้ามาออกไปเลย
อ๋อ มันเหมือน
อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีเขื่อน น้ำมันมาเรื่อย ๆ แล้วก็ไหลออกไหล
ไหลออก
ใช่
ออกไป
ไม่มี
ออก ๆ
หมด
ที่กั้น ไม่มีกำแพง
อืม
ต่อให้มีเยอะก็เก็บไม่อยู่ ก็ไหลทิ้งไปเพราะฉะนั้นห้ามอยู่คู่สุดท้าย
ถูกต้องค่ะ คู่สุดท้ายแต่
ค่ะ
อา
ถามว่าเสียถ้าถึงขั้นรุนแรงไหมมันไม่ได้เสียรุนแรงเพียงแต่ว่าเราเก็บเงินไม่อยู่
อืม
ครับ
แต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าเงินก็ยังเข้าเรื่อยๆนะคะกับเลขคู่นี้ถ้าใครคิดว่าไม่มีปัญหาก็ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสมัน
ค่ะ
อา
เนาะ
ก็ว่ากันไป แต่สรุปง่าย
ค่ะ
ๆ คือ สาม เลขที่เราให้มา สอง สอง หก เก้า เก้าหกอยู่ตรงไหนก็ได้แต่
เก้าหก
ยกเว้น
ว่าอย่าอยู่ท้าย
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
จำง่ายดีนะคะ
แบบนี้ อา จำง่ายดีนะ เอาล่ะ มาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งมาให้กับเราบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ เริ่มต้นท่านแรกกันเลยนะคะ อาจารย์ปอคุณแจ้วค่ะ
ค่ะ
อาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เลขเจ็ดตัวหลังก็คือ แปดเก้าแปดเก้าหนึ่งสองหนึ่งค่ะ
ครับ
อืม
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ
คุณคุณแจ้วนะคะเป็นพนักงานบริษัทต้องบอกบอกก่อนว่าเบอร์นี้มีเลขเสียก่อนในเรื่องของอารมณ์ไม่นิ่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
สองหนึ่งคือเดี๋ยวปี๊ดขึ้นเดี๋ยวปี๊ดลงเดี๋ยวแปลกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะไอ้ตรงนี้ก็เป็น
ค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วล่ะที่ทำให้เราแบบเสียสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิด
ครับ
ค่ะ
เพราะไม่รู้จะเอาใจกันยังไงถูกแหละเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เอาใจไม่ถูกอะสิเดี๋ยว โอ้โฮ อารมณ์แปรปรวน
ใช่ขึ้นลง
ใช่ใช่
ขึ้นลงง่าย
แล้วเรามาดูบุคลิกเปิดหน้าของเขาเป็นเก้าแปดเก้าเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นเลขจักรพรรดิซึ่งจักรพรรดิเนี่ยเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการมากกว่าการที่จะเป็นพนักงานบริษัท
อืม อ๋
โอ
อ่า
้
อ
เพราะการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอย่างน้อยต้องมีอำนาจบารมี
ค่ะ
มีความสามารถในการคุมลูกน้อง
ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เราเป็นพนักงานบริษัทเราควรต้องยิ้มแย้มเราควรต้องนอบน้อมซึ่งอันนี้ไม่ตรงจุดละ
อืม อ๋อ คือ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวเลขเขาเนี่ยนะ ไม่เหมาะกับอาชีพนี้ด้วย
ใช่
ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังมีเลขเสียในเรื่องอารมณ์ปี๊ดปี๊ดปี๊ด
อา อาจารย์แนะนำว่าเบอร์นี้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ควรจะเปลี่ยน
ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็เปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะ
ค่ะ
ควรจะเปลี่ยนนะเบอร์นี้ คุณอะไรนะ คุณแจ๊ว
คุณแจ๋ว
คุณ
ใช่ไหมอา
ค่ะ
แจ๋ว
คุณแจ๊วควรจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ อ้าว คนต่อไปกันบ้างนะครับ
ค่ะ
คุณเอครับ หมายเลขโทรศัพท์ตัวท้ายเลยก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า แปด ห้า นะครับ นี่หมายเลขนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อาจารย์ปอครับ
พนักงานบริษัทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
เลขนี้ค่ะก็ถ้าเราไม่ยังไม่มองศูนย์นะคะแต่เรามองที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเลขนี้ก็ไม่ได้เสีย
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เสียถือว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหัวไวคล่องมาก
ครับ อืม
แล้วยังแอบมีทรัพย์สินอยู่ในตัวอยู่แล้วน่าจะเป็นคนที่มีสมบัติพัสถานมาจาก
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก่อน
ได้รับมรดกมา
อ่าหรือ
ลักษณะประมาณนั้น
ใช่ค่ะแต่สิ่งที่พลาดไปนิดนึงคือเปิดด้วยศูนย์สี่
อืม
คนที่คุยกับเขาเนี่ยจะเข้าใจผิด
อ๋อ
อ๋อ
สิ่งที่เขาพูดเขาไม่ได้มีเจตนาหรอกนะแต่
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่เขาอะช่างสังเกตด้วยแล้วชอบมีคนเอาเรื่องความลับมาบอกกับเขา
อืม
อืม
คนอื่นก็จะเข้าใจผิดว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปอะมาจากการไปรับรู้ความลับมาแล้วแอบมาเปิดเผย
อืม อ๋
อ๋อ
เออ
กลายเป็นเข้าใจผิดกันไป
อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยรวมแล้วถือว่า น่าจะต้องเปลี่ยนไหมครับ?
คือคือ กลาง ๆ ใช้ไปก่อนได้ถ้า
ค่ะ
ครับ
เราเริ่มรู้สึกมีปัญหาว่าคนเข้าใจผิดเราเยอะเกินไปมี
ค่อยเปลี่ยน
ค่อยเปลี่ยน มีศัตรูเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีศัตรูเพิ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวคุณต้องลองนับดูดี ๆ นะว่าศัตรูทุกวันนี้มีเท่าไร
อา
เพิ่มหรือยัง
แล้วหลังจากนี้ถ้ามันมีเพิ่มขึ้น ผมว่าควรจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<chuckles>
อืม เพื่อความสบายใจเป็นทาง
ครับ
ค่ะ
เลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะอ่ะอีกสักท่านหนึ่งนะคะคุณ
อา
ได้ค่ะ
ครับ
แนน คุณแนนนี่เป็นแม่บ้านนะคะ อาจารย์ปอ หมายเลขโทรศัพท์ของคุณแนนก็คือ
ค่ะ
สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด สองเลขสี่เยอะเลย
โอ้เป็นเป็น เป็นคุณแม่บ้านที่ พูดจาอบรมสั่งสอนคนในบ้านได้อย่าง <chuckles> ได้อย่างชัดเจนได้
อ๋อ
<chuckles> ได้อย่างแบบไม่ อ่า ใช้คำว่าไม่ ไม่ค่อยรักษาหน้าคนในบ้านเท่าไรค่ะคือมีอะไรพูดตรง
โอ้โฮ
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นคนตรง
มีอะไรอยาก
ๆ
อืม
เตือนอะไร อยากจะบอกอะไรนี่ตรงมาก
อืม
ตรงมาก แล้วบางทีแฝงอารมณ์ด้วยความแบบ แบบอึด อึดอัดอะ
ผมว่าบางทีเนี่ยนะ แม่บ้านหลาย ๆ คนเป็นแบบนี้
<laughs> คุณชนะ
อาจจะไม่เกี่ยวที่ตัวเลขก็ได้นะครับอาจารย์ปอครับ
เอ๊ะ เดี๋ยว ๆ ๆ ทำไมคุณพูดจาก inner หรือยังไง ความรู้สึก
ฟังเขามาอีกทีฟังเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อ๋อ
เขามา
ค่ะ
ค่ะเพื่อน
เออ
แต่ว่า <chuckles>
เล่าให้ฟัง
อืม
เป็นแม่บ้านที่ Hyper นะคะ อยู่บ้าน ขยันมากอยู่บ้านเป็นคนที่ทำงานบ้านหรือดูแลครอบครัวได้ดีมาก
ครับ
ความเหน็ดความเหนื่อยนี่ไม่มีหรอก
ค่ะ
อา
เอ่อ คือเป็นแม่บ้าน Hyper คนหนึ่ง แล้วก็เป็นแม่บ้านที่ช่างพูดช่างจา
ครับ
ค่ะ
อาจจะชอบคุยกับข้างบ้านเยอะหน่อย นะคะ
<chuckles>
แล้วก็ แต่คุณแม่บ้านคนนี้อย่าเที่ยวไปรับปาก หรือว่าจะไปค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะเพราะอาจ
โอ้อันนี้สำคัญ
จะมีปัญหาความเดือดร้อนจะมาถึงเรา
ค่ะ
นะคะเพราะเลขเนี้ยมีโอกาสแล้วที่คุณแม่บ้านจะต้องแบบ
อ๋อ
เอ่อ มีเรื่องคดีความไปค้ำประกันไปเซ็นนู่นเซ็นนี่ให้ใครอย่างเงี้ย
พูดง่าย ๆ อาจจะโดนโกง
อาจจะโดนโกงด้วย แต่คุณแม่
ก็ต้อง
อืม
บ้านโชคดีนะ
ระมัดระวัง
เงินก้อนโตเข้าหาตัวเองตลอด
ค่ะ อ
สงสัยเก็บ
อืม
า
เงินเก่ง <chuckles>
งั้น
อืม
ภาพรวมคือดีไหมอะคะอาจารย์?
ฟังๆดูแล้ว
ภาพรวมเอาเป็นว่าภาพรวมจะบอกว่าไม่ ไม่ถึงกับดี เพราะว่าเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญ จะทำให้
ค่ะ
อ๋อ
แตกหักก็เพราะคำพูดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมอ่ะแนะนำก็ลองดู
ลองดูค่ะ
ใช่ครับ
นะคะว่าจะปรับจะเปลี่ยนดีไหมเพื่อให้
<chuckles>
อา
ค่ะ
อะไรอะไรมันดีขึ้นนะคะทั้งหมด
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวความเชื่อของเลขศาสตร์คุณผู้ชมที่ต้องการความรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมก็ติดตามข้อมูลดีๆได้นะคะกับอาจารย์ปอทางโซเชียลมีเดียนะคะ
วันนี้ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวขึ้นให้แล้ว
ขอบคุณอาจารย์ปอนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ค่ะ
เจอกับอาจารย์ปอแบบนี้ในทุกวันจันทร์นะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงต้นของรายการก็จะมาดูเรื่องของตัวเลขกันแบบนี้นะครับ